ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออภัยนะครับ โต๊ะรกนิดหนึ่งนะครับ เก็บไม่ค่อยดีเนาะ <coughs> ก็วันนี้นะครับ คลิปนี้ มาพูดถึงตัว เฟือง สปริงแล้วก็ตัวแกนเนี่ยนะครับ ของเครื่องซักผ้านะครับ เอาเป็นว่าเป็นเฟืองของ แกนเครื่องซักผ้านะครับ ชุดการทำงานตรงส่วนตรงนี้นะครับ ตรง ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ผมจะ มา อธิบาย การทำงานของเฟืองตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเฟืองทั่วไปนะครับ เป็นของพวก Samsung LG ทั่วไปเนาะ ตัวเฟืองเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีของ Toshiba นะครับ ตัวนี้จะเจอถามบ่อยนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่เหมือน กับตัวนี้นะครับ เฟืองสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ การทำงานของมันนะครับ <coughs> มันจะมีบูทอยู่ด้านใน เฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนบูทนะครับ ก็จะมีสปริง อยู่ด้านในนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็จะบูทสองตัวอยู่ด้านใน ของสปริงนะครับ โอเค ตรงเนี้ยเวลามันมีปัญหาเรื่อง ปั่นหมาดปั่นซักอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็มาดูหลักการทำงานของมันก่อนเนาะ คือ ตัวบูท ตัวแรกนะครับ ที่อยู่ด้านในสุดนะครับ บูทตัวแรกที่อยู่ด้านในสุด ที่ติดกับแกนที่เข้าไปก่อนนะครับ จะทำหน้าที่เป็นบูทเฟืองไม่ใช่บูทแกนปั่นแห้งนะครับ เป็นบูทตัวถังปั่นแห้ง แล้วก็บูทอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ ต่อจากบูทตัวแรกนะครับ มันจะใส่ต่อกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะทำหน้าที่อยู่ในของ ปั่นซักนะครับตัวนี้ โอเค ทีนี้มันทำงานยังไงนะครับ มันก็จะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้พูดถึงสปริงก่อนเนาะ สปริงอยู่ตัวหนึ่งด้านในนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเวลาในขั้นตอนซักนะครับ เวลาในขั้นตอนซัก ดูตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับ ตัวสปริงเนี่ยจะอยู่ด้านในเฟืองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้ ในขั้นตอนของการซัก มันจะมีตัว เรียกว่าอะไรปากนกกระจอกประมาณนั้นนะครับมาจิก เฟืองตรงนี้ร่องเฟือง ผมไม่ได้ยกแกนมานะ โอเคเนาะอาจจะมองภาพออกอยู่นะครับ ก็มีปากนกกระจอกมาจิกเฟืองตัวนี้ปึ๊บ หมุนทางนี้นะ ก็เท่ากับ ตัวเดือยตรงนี้มันจะติดอยู่กับร่อง เฟืองนะครับเนี่ยรูตรงนี้นะครับ พอมันจิกปุ๊บหมุนเนาะ ไอตัวเนี้ยมันจะดันมาปุ๊บ สปริงมันจะบิดนะครับ ทีนี้มีผลยังไง ก็คือมันทำให้ตัว บูทด้านในเนี่ย มันหลวมนะครับ ตัวบูทด้านในมันหลวม ทีนี้พอบูทด้านในมันหลวมนะครับ หลวมในที่นี้หมายถึงว่า ตัวบูทหน้ากับบูทหลังเนี่ย มันจะฟรีได้ บูทหน้าอาจจะไม่ฟรีนะครับจะฟรีแค่บูทหลัง บูทหลังเนี่ยฟรีได้ พอบูทหลังฟรีได้ทีนี้ มันก็จะหมุนเฉพาะแกนซักนะครับตามที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกเนาะว่ามันติดอยู่กับแกนซักไอตัวบูทหลังบูทหน้าติดอยู่กับแกนปั่นแห้งนะครับ ทีนี้มันก็จะหมุนแค่ แกนซัก คือตอนนี้แหละคือจะอยู่ในโหมดของปั่นซักนะครับ กรณีนี้แหละอยู่ในโหมดของปั่นซักทีนี้เวลา มันจะอยู่ในโหมดของปั่น แห้งปั่นหมาดนะครับ ไอตัวจิกเฟืองอ่ะมันจะยกออกเพราะว่ามันติดอยู่กับตัวเดนน้ำใช่ไหมเดนน้ำมันดึงมันก็จิกออกพร้อมกับก้านไอตัวเบรกของแกนนะครับ มันดึงออกไปนะครับทำให้เฟืองเนี่ยมันคลายตัวไปฝั่งนู้นนะครับ ทำให้สปริงตัวเนี้ย มัน เรียกอะไรมันไปหนีบ ตัวแกนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทีนี้เวลามันหมุนนะครับ ก็เท่ากับว่าสปริงตัวเนี้ย มันไปยึดแกนหน้ากับแกนหลังนะครับ ทีนี้เวลามันหมุนมันก็จะหมุนถังตัว ถังนอกนะครับเป็นถังปั่นแห้งปั่นหมาดนะครับแล้วก็ตัวใบพัดด้านในมันก็หมุนพร้อมกันอยู่แล้วเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้คือมันก็จะหมุนไปทั้งรุ่นเลยทีนี้ก็เท่ากับว่าหมุน ทั้ง ใบพัดทั้งตัวถังนอกครับก็จะอยู่ในโหมดของปั่นหมาดนะครับ โอเค ก็ในกรณี ที่ว่ามันปั่นไม่ได้นะครับสำหรับเฟืองตัวนี้เนาะเอาสบายเฟืองตัวนี้ก่อน สำหรับมันปั่นไม่ได้นะครับ บางทีเนื่องจากนี่นะถ้ามันปั่นแห้งนะครับพูดถึงปั่นแห้ง เพราะว่าเฟืองตัวเนี้ย อาจจะขาดนะครับขาดเป็นสองท่อนนะครับ ขาดเป็นสองท่อนนะครับโดยไม่ติดกันนะ มันก็จะทำให้เป็น หมุนแค่ตัว เรียกว่าอะไรหมุนแค่ใบพัดอย่างเดียวหมุนแค่ซักอย่างเดียวนะครับในกรณีไอ้สปริงขาดนะ ก็อีกกรณีหนึ่งคือถ้าไอ้ตัวมัน ไอเนี้ยมันยังจิกอยู่ตลอดเวลานะครับก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับพวกเดนน้ำหรือว่าดึงอะไรดึงไม่ขึ้นก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าเฟืองยังจิกอยู่ตลอดเวลาก็ทำให้ตัว บูทด้านในเนี่ยมันสปริงเนี่ยมันคลายอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้หมุนแค่ใบพัดเหมือนกันตัวถังด้านนอกมันก็จะไม่หมุนเหมือนกันนะครับ ทำให้ปั่นหมาดไม่ได้ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ แล้วก็ กรณี น่าจะมีแค่2กรณีนะที่ว่าปั่น แห้งปั่นหมาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะบูทเฟืองตัวนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าในกรณีที่ว่ามัน ปั่นซักไม่ได้ มันจะอยู่ในโหมดปั่นแห้งตลอดนะครับ ที่อาการที่เกี่ยวกับเฟือง กับสปริงตัวนี้นะครับคือมันหลุดร่องตรงนี้นะสปริงตรงเนี้ย ไอเดือยตรงนี้นะครับมันหลุดออกจากร่องตรงนี้ หรือว่าสปริง ตรงนี้หักนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเนี้ย มันไม่คลายพอมันไม่คลายนะครับมันก็จะไปอยู่ในโหมดของปั่นหมาดทีนี้ มันก็จะซักไม่ได้นะครับมันก็จะหมุนซ้ายขวาไม่ได้เนาะมัน ถังมันจะตึงกว่านะครับ เพราะว่าตัวเบรกก็ยังเบรกอยู่เนาะตัวนี้ก็ยัง ไอหนีบอยู่นะครับ มีอะไรอีกเนาะ ตัวปั่นซักใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับก็อีกอย่างก็ต้องดูตัวเนี้ยมันสกปรกด้วยหรือเปล่าสำหรับอาการที่เกี่ยวกับ เฟืองสปริงแล้วก็บูทตัวนี้นะ มาดูอันนี้เป็นของ เฟืองทั่วไปนะครับยี่ห้อทั่วไปเอาเป็นว่าเฟืองยี่ห้อทั่วไปนะครับมันใช้หลายรุ่นมากนะครับพวก LG Samsung อะไรก็ใช้นะครับ แล้วก็มาดูเฟืองตัวนี้นิดนึง ที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนกัน แต่ตัวสปริงตัว แกนตัวบูทด้านในเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ วันนี้มีเพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมก็เลยมา ทำ ของตัวนี้ให้ดูด้วยเลย นะครับเป็นของโตชิบ้านะครับ มันต่างยังไงนะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันหมุนไม่ได้นะครับมันติดกันทั้งหมดเลย แต่ว่ามาเฟืองตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะ มันหมุนได้นะครับ หมุนได้ข้างหนึ่งนะครับ ถ้าดูจากด้านล่างเนาะ ถ้ายกแกนขึ้นมาดูจากด้านล่างนะครับ จากด้านโมเล่มองลงไปนะครับ มันจะหมุนทั้งด้านขวามือได้ ขวายังไง ถ้าด้านในจะหมุนไปขวานะครับ ด้านเฟืองจะหมุนไปทาง ทวนเข็มนะครับ แต่ด้านนอกหมุนไปทางตามเข็มนะครับหมุนนี้แต่หมุนกลับคืนไม่ได้นะครับ ทีนี้ มา พูดง่ายๆเป็นเฟืองวันเวย์อะ ทีนี้มาที่อาการ ไหนก่อน อาการปั่น แห้งไม่ได้ก่อนนะครับ ถ้าอาการปั่นแห้งไม่ได้ก็ ตัวนี้เหมือนกัน สปริงขาด นะครับ แล้วก็เฟืองหลุดล็อกนะครับ อาการปั่นแห้งไม่ได้นะครับ แล้วก็เห็นเขาถาม <laughs> มาในแชทในคอมเมนต์เหมือนกัน อันนี้ตอบไว้เลยในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าการใส่เฟืองนะครับ เนี่ยมันจะมีร่อง ด้านหน้านะครับ กับร่องด้านหลังเนี่ยมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าเวลาใส่สปริงนะครับ สปริงมันจะมีเดือยด้านหน้านะครับ นะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ มันใส่ไม่ได้ เดือยด้านหลังนะครับ เดือยด้านหน้ากับเดือยด้านหลังนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ เดือยด้านหน้าต้องอยู่ในร่องตรงนี้ นะครับ เดือยด้านหน้าจะอยู่ในร่องตรงนี้ แต่เดือยด้านหลังจะไม่ได้อยู่ในร่องตรงนี้นะครับ ร่องนี้นะ ร่องหลังไม่ได้อยู่ร่องนี้นะครับ อยู่ร่องตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้ ถ้าใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อผม <laughs> ลองใส่ดูได้เลยครับ มันจะ ปั่นแห้งไม่ได้ นะครับ ปั่นซักได้นะครับ แต่ปั่นแห้งไม่ได้ ถ้าใส่อยู่ในร่องตรงนี้ทำไม เนี่ย มันก็จะเท่ากับว่าคลายบูทนะครับ ให้มันหลวม ทีนี้มันก็จะรูดอยู่ในโหมดของปั่นซัก นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ อาการหนึ่งแล้วนะครับ ปั่นเรียกว่าอะไร ปั่นแห้งไม่ได้ ปั่นหมาดไม่ได้นะครับ ก็เฟืองต้องไม่หลุดล็อก เฟืองตัวนี้ต้องไม่ขาด นะครับ ต้องไม่หลุด ต้องไม่ขาด โอเค แล้วก็ กรณีที่ว่าปั่นซักไม่ได้นะครับ หรือว่าปั่นซักหมุน ข้างเดียวหมุนอีกข้างติดนะครับ หมุนไปหมุนข้างหนึ่งแล้วก็หมุนอีกข้างหนึ่งมันติดหมุนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับสำหรับของตัวนี้นะครับเป็นโตชิบ้านะครับ หรือว่าสำหรับเฟืองตัวนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้กี่รุ่นกันแน่นะครับโอเคผมก็ ไม่ได้จำนะครับตรงนี้ ถ้าอาการนี้ เช็คที่ตรงไหนนะครับ ว่าเฟืองดีเฟืองเสียนะครับ ตรงนี้เลยที่ผมบอกเลยครับ มันคล้ายๆกับลูกปืนวันเวของตัวซัมซุงเลยนะครับ ตัวเนี้ย มันทำหน้าที่แทนลูกปืนวันเวเลย จริงๆจริงๆเอาเฟืองตัวนี้ไปใส่ของ ตัวซัมซุงที่ตัววันเว ลูกปืนวันเวเสีย อาจจะได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัว อาการตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้า ซัมซุงลูกปืนวันเวเสียครับ จะลองเอาเฟืองของโตชิบ้า ไปใส่ดูนะครับ ว่ามัน จะทำงาน work ไหม นะครับ ทำไมนะครับทำไม มันถึงซัก แล้วอะไรนะ ซักไม่ได้หรือว่าหมุนข้างเดียวนะครับ ก็เป็นเพราะว่าในกรณีที่ว่ามันเฟืองมันเสีย เฟืองวันเวตัวเนี้ยเสีย จากหมุนได้ข้างเดียวแบบนี้นะครับ กลายเป็นหมุนได้สองข้างนะครับ หมุนได้สองข้างนะครับ ทีนี้พอมันหมุนได้สองข้างนะครับ มันเท่ากับว่า เวลามันซักอ่ะ แล้วหมุนไปอีกข้างหนึ่งอ่ะ เฟืองมันจะคลายพอดี ไอตัวสปริงเนี่ยมันจะคลายพอดี มันทำให้ตัว เรียกอะไร ตัวบูชด้านในอ่ะ มันหมุนได้ปกติ นะครับ มันหมุนได้ปกติ ทีนี้เวลามันหมุนอีกข้างหนึ่งนะครับ เฟืองมันก็รูดตามด้วยไง พอมันหมุนไปเฟืองที่รูดตามไปรอบก่อนที่หมุนได้ปกติอ่ะ มันหมุน ก่อนที่มันจะสุดอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันบิดสปริงด้วย ทีนี้มันจะทำให้ตัวสปริงอ่ะมันบิดติดนะครับ พอมันบิดติดหรือว่าคลายสปริงเนี่ยมันติดกับบูชสองข้างแล้ว มันกลายเป็นว่าการหมุนซักอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันกำลังจะเข้าไปในโหมดของปั่นหมานะครับทำให้ตัวใบพัดเนี่ยมันหมุนไม่ได้ หรือว่ามันติดงึกไปเลยนะครับ พอหมุนอีกข้างหนึ่งนะครับ ตอนออกตัวมันจะกระตุกนิดนึง ทีนี้พอมันได้มันก็หมุนปกติอีกข้างหนึ่งนะครับนี่อาการตัวนี้เลย เป็นอาการเดียวกันกับตัวลูกปืนวันเวของซัมซุงเสียเลยนะครับ ถ้าเฟือง วันเวตัวนี้เสียนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้ เรื่องเฟือง ของแกนเครื่องซักผ้านะครับสองรุ่นนะครับ ก็อาการคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็ เอาเฟืองมาทำเป็นแทนลูกปืนวันเวนะครับ เป็นเฟืองวันเวไปนะครับ นี่นะ ก็ถ้า ซ่อมได้ไหม ซ่อมยากนะมันอยู่ข้างใน จริงๆผมเคยใช้ตัวกาวนะครับหยอดเลย ล็อกเฟืองเลยนะครับ มันใช้ได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะทนหรือเปล่านะครับก็ทางที่ดีก็เปลี่ยนไปนะครับเฟืองตัวนี้น่าจะมีขายอยู่หรือว่าหามือสองไปเลยก็ได้นะครับก็มีขายอยู่แล้วแหละมือสองอ่ะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ